ผมตื่นมา
สวัสดีครับ
เขาก็หายตัวไปแล้วครับ
มาวันนี้ก็ มา นำเสนอสินค้านะครับเป็นบ้านน็อคดาวน์นะครับขนาด3.50 เมตร คูณ 6 เมตรนะครับ หลังนี้ก็ 1 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ
อะไรมึงไว้เพื่อ
นะครับ
มึงยังไม่ต้องถามสิรถก่อนเร็ว
แล้วก็มีระเบียงด้านหน้า เล็กๆนะฮะ
เร็ว
80 เซนคูณ 3 เมตรนะ
เร็วดิ
เพื่อ
กระโดดไปเลย
เอาไว้วางต้นไม้หรือว่าวางชั้นวางรองเท้านะฮะ
โอ้ย
นะท่านใดสนใจนำไปใช้งานนะก็ติดต่อสอบถามได้นะครับรูปแบบ รูปลักษณ์ จะไม่เหมือนใครในโลกนี้นะฮะเพราะว่าหลังนี้เป็นหลังแรก ในโลกนะครับ
ใจเย็นแล้วครับใจเย็นแล้วครับ
ผม ทำงานส่วนมากจะ
จ้าจ้าจ้า
ไม่ทำแบบซ้ำกันนะครับจะไม่ทำแบบซ้ำกันนะ
ขอ
ถ้าไม่มีคนสั่งหรือคนชอบในแบบที่เราทำนะ
มีคนเจอรองเท้าดีอยู่ข้างบ่อข้างนึง ส่วนอีกข้างนึงก็
หรือลูกค้าชอบคล้ายๆปรับเปลี่ยนแบบได้นะครับปรับเปลี่ยนแบบได้
อยู่ในบ่อ ครับครับ เราค้นหาเลยครับ
นะครับ ความสะดวกสบายของบ้านน็อคดาวน์ก็
กูขอให้มึงแค่ค้างคืนเถอะ
ยกย้ายได้ตลอดนะครับ
แต่มึงจบเลย เฮ้ย
นำไปใช้งานเป็นบ้านสวนหรือว่าเอาไป
เราต้องอยากเป็นแบบที่มึงพูดนะเว้ย เพื่อตัวเองดีวะ
ทำเป็น รีสอร์ทบ้านเช่านะฮะได้หมดเลยนะครับหลังนี้นะฮะขนาดนะครับ 3.5 คูณ 6 นะฮะ1ห้องนอน 1 ห้องน้ำ ราคานะครับผมราคาอยู่ที่ 139,000 บาทนะครับ 139,000 บาท ก็
เพื่อ
ด้านนอกเป็นกระเบื้อง
มีอะไร
เซรามิก 40 คูณ 40 ลายไม้นะครับกันน้ำ
กูได้ยินเสียงร้องไห้
นะครับกันน้ำ
เสียงร้องไห้
กันน้ำนะครับเป็นลายไม้นะ แล้วก็ เดี๋ยวดูมุมกว้างๆหน่อยนะครับนี่ เป็นระแนงไม้สนนะฮะเป็นระแนงไม้สนนะครับผม เพื่อความสวยงามนะฮะตัวนี้ ไม่มีอะไรมากเป็น เพื่อความสวยงามนะตอนนี้ช่างก็กำลังไล่อัดปูน นะครับไล่เก็บงาน ให้แข็งแรงนะฮะอัดปูนเข้าไปนะฮะ อ่ะเดี๋ยวดูข้างในเป็น นิดหน่อย พอเป็น
ว่า
กระใส นะครับเข้าไปไม่ได้นะตอนนี้เพิ่งปูกระเบื้องเสร็จนะครับ อ่ะแต่เดี๋ยวพรุ่งนี้นะ พรุ่งนี้ผมจะรีวิวให้ดูนะฮะเดี๋ยวเก็บสีแล้วก็เก็บงาน สีหมดแล้วก็เดี๋ยวผมรีวิวให้ดูนะครับเต็มรูปแบบนะครับหลังนี้นะ ขนาด ใหญ่อยู่นะ รูปแบบไม่เหมือนเพื่อนนะฮะไม่เหมือนใครในโลกนี้นะครับประตูนะฮะเปิดใช้งานได้2บานเลยนะครับ บานใหญ่บานเลข8นี้ก็ เปิดเวลาเอา ของเข้านะเอาของชิ้นใหญ่เข้าที่นอนเลยตู้เย็นเลย เราเปิดออกได้ทั้งคู่นะฮะแต่ถ้าเราไม่จำเป็นต้องใช้งาน เราแค่คนเข้านะครับก็ ล็อกไว้นะฮะเปิดใช้งานแค่บานเล็กนะครับผม นะครับ โอเคครับยังไงก็ฝากติดตามผลงานด้วยนะครับนะ เรา ก็มีสินค้าให้ชม เรื่อยๆนะเรื่อยๆแล้วก็หลากหลายรูปแบบนะ ไม่มีงาน ซ้ำเดิมเลยนะครับ นะ สนใจติดต่อสอบถาม ได้ที่เบอร์ 0909097952 นะครับผมเบอร์นี้เป็น ID Line ด้วยนะฮะแอดไลน์ได้เลยนะฮะ เผื่ออยากจะเข้ามาชมสินค้า ก็ walk in หรือว่านัดเข้ามาชมได้นะครับ เนี่ยอยู่ติดถนน36นะฮะฝั่งขาเข้าระยองนะครับ อยู่เยื้องกับสนามพีระเซอร์กิต
มึงอะเมาแล้วมึงก็ตาย
300 เมตร นะครับผม นะ
ไม่มี
เข้ามาชมได้นะฮะเข้ามาดูได้นะผลงาน
กูว่าลางไม่ดีแล้ว
ว่าช่าง
มันไม่
ทำงาน
มากอยู่ละ
ดีไหมนะฮะงานภายในงานภายนอกละเอียดไหมนะฮะเนียนไหมนะครับ
ตอนนี้มึงก็แค่เมาเว้ยแล้ว ก็เมา แล้วกูก็ไม่ไหว
ราคานี้ แบบนี้ขนาดนี้นะฮะแล้วก็ ฝีมือนะ มันมีหลายๆองค์ประกอบนะครับ นะครับโอเค ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังด้วยนะครับผมแล้วก็ฝากนิดนึงนะฝาก กดไลค์กดแชร์นะฮะกดติดตามให้ด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ
บ่อน้ำไม่แหละ